โอนิดนึง
บ่ได้อยู่ซื่อๆเด้อ
นะครับ อืม
เอาไว้
ยาของพ่อผมมานะครับ
นี่ยาแก้ไข้หมากไหม้ไข้แห้งนอนซ้ำไข้ห้อนไข้หนาว ไข้กับไข้ซ้ำเอาอันนี้ไปพ่นแก้
พ่อไป ถอดบทเรียนอยู่สารคามแม่นบ่ครับ อันไข่มักไหม้นี่ ที่เขาถอดออกมาเป็นหนังสือน่ะ สิมีพ่อมีอันพ่อดาบสมพรนี่ มีหลายคน
ปีเขาไปสารคาม
ที่ไปกับอาจารย์พิเชษฐ์นะ
อยู่
อืม
ก็สิแม่นอยู่ดอก
หนังสือเล่มนานาเลยไอ้ไข่หมักไหมอ่ะ
ปีเขาไปนอนนั่นอยู่ในอันวัดนะ
มันลืมนะ
อืม
เจ้าคนอุดรเจ้าคนขอนแก่นมาแต่โอดโอดพอดีปีบ่เคยมาแต่นอกหันมันหลายปีแล้วเนาะอีแปงจนได้10
ตาล ค่อยลืมนะเดี๋ยวซูเมอร์นี่ลืมนี่โอ้ย
กว่าปี
แต่ว่าในนี่นะมียาอันหนึงนะที่พ่อเคยบอกคือเป็นยาหนิวที่พ่อเฮ็ดกับอัน ให้หลวงปู่แม่นบ่ครับ
ให้หลวงปู่อวดนะ
ในหลวงปู่อวดเฮาน่ะ17 18ตัวน่ะแม่นบ่ครับพ่อมีพวกดูกพวกเขาพวกนี้นำ นั่นว่า เออผมยังจำได้อยู่เนาะ10 ปีแล้วนะครับ
แขนเบ้าแล้วก็คิดชอด
เอาขออนุญาตเอา
โลกถ่ายไป
ครับ โอ้
เขากวางซี่แหละนี่นะ
เขากวางซีนะครับ อันนี้
คือเขา
อันนี้อะไรครับ
เลี้ยงซี่เขาเลี้ยงผาเลยนี่
เขาเลี้ยงขวานะครับ
เขาก็เฮ็ดเป็น
ยาไข่หมักไหมเพื่อน
นี่ยา พวกแขวพวกลูกดูแลนี่แหละ
อืม
เล็บเสือเล็บหยัง
อืมของดีของพ่อเนาะ
คือเก็บยาสำรวมดูดคนไข้นักแล้วเอาสำรวมดูดลงโลด
อืม นี่เป็นยาฝนเนาะครับมีหอยเนาะ มีพวกเปลือกหอย
มีพวกหอย
นะครับ
มันเป็นยาเย็นอันนี้ยาไข้ คือพวก มันจะเกิดไข้นี่มันสิฮ้อนโลดนะมันมีไข้ฮ้อนไข้ละเทือก เกิดฮ้อนทางใน แล้วผัดเกิดฮ้อนทางนอกนี่ทางในผัดหนาว
อืม
ไข้ฮ้อนไข้หนาวเพิ่นเรียกว่าไข้ฮ้อนไข้หนาว
ของพ่อเนาะเรื่องของไข่หมักไม้เนาะอืม
ไข้ออกตุ่มไข้ออก ก็จะเอาอันนี้แหละแต่เพียงจะได้เอาออกโซ่ได้แต่บ่ค่อยได้ใช้มันหรอก เพราะ
อืม
คนเป็นนะเขาสิ มาหาพ่อพ่อก็ส่งไปโรงพยาบาล
มีอยู่ มีอยู่คนมีอยู่
อืม
แต่เขาก็มาอยู่ เขาก็เฮ็ดให้เขาแหละเขาก็ไป เดี๋ยวนี้กับพวกอนามัยพวกโรงพยาบาลเขาแห้งเก่งเขาแห้งอยากได้คนไข้เขาเขาก็ส่งให้เขาโลด คือเขาบ่ค่อยมีเวลา
อืม
นางอันนั้นเลียเฮ็ดเฮ็ดเลียเฮ็ดจนหามันฉีกเบิด
มันกินทั่วทีปอันนั้นแหละ
โอ้ยหาเก็บกิน
อืม เอาครับพ่อขออย่างหนึ่งนะครับ ไหนๆนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับพ่อนะครับที่ได้เป็นอัน แพทย์แผนไทยเนาะเวชกรรมไทยดีเด่นระดับประเทศนะครับรับรางวัลกับองคมนตรีนะครับ แล้วก็มีอันตัวแทนจากทางกรมแผนไทยเนาะมามอบให้นะครับ ขออย่างหนึ่งนะครับ อ้าวนะครับมีรางวัลนะครับให้ดูนะครับ ครับรางวัล นะครับ ของคุณพ่อพรหมมา จันทแสนนะครับ ครับผม ขออย่างหนึ่งนะครับมีอย่างอยากบอกลูกศิษย์ลูกหาแพทย์แผนไทยสกลนครกับ
เปิดแล้วเปิดแล้ว
ลูกศิษย์ลูกหาแพทย์แผนไทยนะครับ ที่ เคารพนับถือนะครับพ่อมีอย่างอยากฝากให้ลูกให้หลานนะครับเป็นคำสอนอยู่บ่
ถ้า รักษาคน เบิ่งคนไข้คนอย่างนี้เฮาต้องวิเคราะห์จุบเจือได้ เพราะว่า หลักของเวชกรรมไทยนี่ มันต้อง ไปเบิ่งเขาเบิ่งอาการของเขาเป็นไปหา หมอผีก็ว่าผีสิงสู่ หาหมอดูก็ว่าข้าวเคราะห์ให้หายาคู่ยาซ่าก็ว่าโรคให้เบียดเบียนจังซี่ หาหมอยาว่าโรคให้เบียดเบียนหายาคู่ยาซ่าก็ว่าข้าวเคราะห์กรรมเขา บัดนี้แหละพ่อเฮาไปเบิ่งเขาเฮาตรวจเฮาหยังเบิ่งนี่มันหาสาเหตุหยังบ่ได้บัดเวลารักษาเฮาก็รักษาด้วย ถ้าบ่ได้ด้วยเวทก็เอาด้วยมนต์ถ้าบ่ได้ด้วยมนต์ก็เอาด้วยกล ถ้าบ่ได้ด้วยกลก็เอาด้วยคาถาแล้วก็เอาฮอดยาเฮานี่แหละ ใส่คือการเฮ็ดอยู่เฮ็ดยาปลุก เสกยาเฮ็ดยา ผลยาผลหยังนี่บัดเวลาเฮาผลแล้ว เฮาก็ต้องมีการปลุกการเสก ระลึกถึงคุณ ครูบาอาจารย์เฮา ปฐมครูเฮาว่า ปู่ชีวกโกมารภัจนั่นน่ะเป็นผู้ที่ ประสิทธิ์ประสาทความรู้เรื่องหากหวานหากยาหมดนี่แหละมันเวลาเพิ่นก่อนเพิ่นสิ นับขันปรินิพพานตายไปจากโลกเพิ่นก็ได้ เอาห่อยาห่ออย่างเพิ่นว่านเข้าป่านี่ไว้นี่ของพวกนั้นไปเกิดขึ้นมาเป็น เลยเพิ่นเลยเอาต้นไม้ต้นหวานต้นยาเอาเครื่องมูนี่แหละไปเฮ็ด เป็นยาผลแก้ไขบ้างแก้อย่างแต่เฮาเรียนเอานี่นี่บ่ทันเพิ่นดอก เพิ่นนั่นเป็นอาจารย์สอน แล้วก็เป็นหมอยา ของรักษาของพระพุทธเจ้าหั่นแหละ ในสมัยพุทธกาลต้องไปหาเพิ่น เพิ่นเป็นผู้รักษา นี่เฮาผู้เรียนนำหลังก็ ผู้ใดจบเวชกรรมก็ดี หรือว่าจบ เภสัชกรรมก็ดี มันต้องได้เรียนเอาพวกนี้ เพราะว่า ยาทุกมื้อนี่มันมีหลายแนว ปรากฏเข้ามา ยาสมัยใหม่มันก็มีหลาย บางทีก็ คือต้นไม้นี่เข้าไป เพิ่นเข้าไปป่า เพิ่นหาต้นไม้ ว่าต้นไม้ตัวมันบ่เป็นยามีหยัง พอเราเข้าป่าแล้วเราไปเบิ่งนี่ ต้นไม้ทุกต้น เป็นยาเบิด แต่สำคัญเฮาเอาไปใช้ว่ามันเป็นยาเบื่อบ่หรือเป็นยาบ่เบื่อ จั่งว่าไปพ้อ อิหยัง ไปพ้อคอนดอก ว่าคอนดอกสิบ่เป็นยา บัดนี้ก็ มาเบิ่งแล้วบัดนี้ คอนดอกกฤษณากะลำพัก คอนดอกสลูดจั่งซี้ มันมีอยู่ในตำรับยาเรา ก็แสดงว่ามันมี นี่แหละเฮาผู้เป็นลูกศิษย์ลูกหา อย่าสุไปคิดว่ามันบ่มี มีเป็นยาหมดทุกสิ่งทุกอย่าง แต่สำคัญเฮาสิเอาไปใช้กับอีหยัง บางทีก็ มันเป็นยาเบื่อยาเมา บางทีมันก็อันนั้น แต่เฮาต้องไปศึกษา ต่ออีก เพิ่นก็เฮียนมาพอสมควร เป็นหมอยารุ่นนั้น แต่เฮามาสืบทอดของเพิ่นไว้นี่ก็ ว่าบุญที่เฮาหลายเติบแล้วได้มาพ้อมาพบจั่งซี้ เฮาผู้เป็นลูกศิษย์ลูกหาเบิ่งว่าเวลาลักษณะไปตรวจไข้ตรวจหยังก็ ขนาดเพิ่นบ่มีเครื่องตรวจ เพิ่นเอามือเอาหยังคลำเอาหยังนี่ เบิ่งด้วยตา เบิ่งด้วย บางทีเพิ่นก็ฟังเอาหูเงี่ยงฟังเอาก็ได้ เพราะว่าเพิ่นเก่ง บางทีเพิ่นจะมีญาณมีหยังของเพิ่นก็เว้าบ่ได้ดอกอันนี้ เฮาเว้าอันนั้นบ่ได้ แต่เฮาเฮ็ดได้ส่ำนี้ก็สาธุแล้ว มันเรียนบ่จบดอกของพวกหมู่นี้ พวกอยู่พวกยาใส่คนนี่ เดี๋ยวมันมีโรคใหม่โรคเหมือนมีหยังมากกระพุดกระพืออยู่ เบิ่งคือซุมื้อนี่แหละ โควิด โควิดเนี่ย มันมาจากแบบใด แล้วเอาอีหยังไปแก้ แต่หากสำคัญบัดเวลานี่ เฮาอย่าไปฟัง มงคลตื่นข่าวหลาย บางคนนี่ว่าโรคอันนั้นมาได้ โรคอันนี้มาได้ บางทีอะนะ เฮาต้องมาคิดแล้วมาวิเคราะห์เบิ่งในห่อยาเฮาอะนะ มันมีหยังเนี่ย เฮาก็เฮ็ด เอาไปทดลอง เอาไปใส่ คือแต่กี้นี่เพิ่นบ่ได้ตัดสินเลยดอกว่าเป็นยานั่น เพิ่นคือเอายานี่ยามเอาเลย เอายายามเอาว่า เป็นโรคอันนี้คือไข้ฮ้อนนี่เอาอิหยังใส่ ก็เลยมาได้ว่าต้นฮังฮ้อนนี่ กับนาวเดือน 5 นี่เอามาพักคันใส่สีนี่เอามาฝนใส่ มันก็หายจังซี่แหละ อันนี้หันเฮาผู้ศึกษาตอนหลังมันหักยังบ่จบดอกจักสิเสี่ยวเล็บดำเพิ่นจะบ่ หากจังใดก็ตามแต่ขออย่างเดียวว่าเอาบุญเอากุศลนำเฮ็ด โตยาโตสมุนไพรนี่แหละเฮาเพราะว่าเฮาเป็นแพทย์แผนไทยอยู่แล้วเฮาหัน เป็นของ แล้วก็มีครูมีอาจารย์มาตั้งโรงเรียนตั้งอิหยังสอนกัน จนผู้ได้เภสัชกรรมได้เวชกรรมมากกระตะพึดตะพือ คือหลักเวชนี่ มันมีการตรวจพร้อม ตรวจมาแล้วก็มีการวิเคราะห์ยาเอาไปใส่มีการเป่าการ สูบการถอดคือพ่อว่ากินนี่แหละว่า ไปหาหมอผีว่าผีสิงสู่ หาหมอดูว่าถึงข่าวเคราะห์ร้าย หาหมอยาว่าโรคร้ายเบียดเบียนหายาคู่ยาซ่าว่าถึงข้าวเคราะห์กรรมเฮาก็มาประมวลเอาพวกนี้ ว่ารักษาใส่ยาแล้วมันบ่ถูกนี่เฮ็ดจังไดนี่ มันคือคนซุมื้อนี่แห่งเต็กได้เบิ่งนี่เบิ่งว่าผีเข้าผีหยัง เป็นบ้าเป็นบอเป็นอิหยังไปนี่ แค่นว่าเป็นทางคือเขาเป็นบ้าแบบกินยาม่ายากาวมาเขาก็เอายาบ้านยาม่านี่ยาแก้ ยาม่ายากาวนี่มาให้กินนี่
ในนุพัฒน์หวานน้ำเอาอยู่บ่ มีอยู่บ่
บางคนผัดเป็นบ้าแบบ ผีเห็ดผีต้องนี่ก็ เขาต้องมีการถอดการเป่าบางคนนี่มี ผีเข้าเจ้าศูนย์ปอบเข้าจังซี่เขาก็ถอด
มีคนขอแม่ ขอน้ำแม่หลายแต่แม่บ่มัก
เขาก็ไปถอดไปหยังออกจัง้ซี่ล่ะ
นี่เด
เฮาผู้เฮียนเป็นแพทย์เป็นหยังตอนหลังนี้อันนี้แพทย์เลยนะคือเจ้าก็เรียนแพทย์แต่นี่
เอามาคู่ เขา นั่นมาจาก สารคามโอมาจากศรีสงคราม
เป็นหมอแค่นเว้าภาษาอันนั้นว่าหมอ
ไปซื้อเครื่องบดมา หวานน้ำพันเด ตกกระดมย่องๆนี่นะ
แค่นเว้าภาษาปัจจุบันว่าหมอแค่นเว้าภาษา สมัยกลางๆมาว่าแพทย์ แพทย์ปู่ชีวกโกมารภัจหมอปู่ชีวกโกมารภัจจังซี่
โอ้พี่นี่เอาเห่านี่บ่คือเอาไว้
อันนี้มันเป็นบรมครูเฮา
เอาบ่ได้ เอาไปปลูกเอาดีกว่าเนาะคือจะเอาแบบใด
สรุปกะที่พ่อให้แนวนะครับก็คือว่าเฮ็ดหยังกะช่างนะครับก็ ถือเนาะครับครูเนาะนะครับ
ต้องใช้พิจารณา
อืม
ไต่ตอง
ไตร่ตรอง
ให้มันถี่ถ้วนซะก่อนจังค่อยกระทำเด้อ
แม่เอา ข้าเจ้ามาซื้อแล้วแม่เอา
ครับ แต่ก็ต้องคิดฮอดครูเนาะนะ
ถ้าว่า
ว่านี่จะเป็นบัวมาซื้อแม่
ครับเป็นที่ตั้งของ
เอา
นะครับ
เอาอันนั้น
ครูชีวกของเฮาเนาะครับ
แม่
ปู่ชีวกนั่นล่ะเป็นหลัก
ครับผม
บรมครูเฮาอันนั้นนะ ครูพวกสอนเฮาอยู่ในโรงเรียนทุกมื้อนี่เพิ่นก็เป็นครูเฮาคือ
อืม
วาน
กัน
ครับผม
น้ำวาน
คนไหนให้ความรู้คนนั้นชื่อว่าครู
ครับ
ถ้าให้ความรู้บ่ถูก คนนั้นก็บ่ใช่ครู
ครับ
หรือว่าบ่ได้ให้เฮาเลยก็เขาก็บ่ใช่ครูเฮา
อืม
เป็นเพื่อนเฮาไปจังซี่แหละ
ครับ อ๋อนะครับมื้อนี้ก็ขอบคุณพ่อพรมมาหลายๆนะครับขอให้พ่อสุขภาพแข็งแรงนะครับ อยู่กับลูกศิษย์ลูกหานะครับไปอีก10-20 ปีนะครับ
เอา
เป็นที่ปรึกษานะครับเรื่องของหมอ
มีแห้งลูกเอ้ย
ยานะครับเรื่องของแพทย์แผนไทยนะครับผม
ตั้งจิตตั้งใจเอา คือของพวกนี้
ต้นเศรษฐี
มันขึ้นอยู่กับใจ ผูกมัด
ต้นมหาเสน่ห์บ่มีบ่มีบ่มี
ยึด ติด ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ตัวเองกระทำนี่ต้องไต่ตองเสียก่อน
ปลายของช่ำหันบอกพันใหม่จังหวะ
ใครควรก่อนและถึงค่อยกระทำมัน
เดียวนี้ จังหวะ
ครับ
ถ้ามันบ่สมควรเหตุก็อย่าไปเหตุอย่าไปล่วง
อันนี้มันออกดอกถ้ามันออกดอกอัน
ครับ
เหตุหลายนั่นที่มันผิดพลาดขึ้นมานี่
ถ้ามันออกดอกเขาจะหาพันธุ์มา ปลูกบ่ได้
มันเป็นบาปเป็นกรรมของเฮานี่แหละ
ครับผม
ตั้งจิตตั้งใจเด้อ
ครับ
ใจ
ขอบคุณพ่อผมมานะ
ลูกเป็นป้าเป็น
มากๆครับสาธุครับ